ถืกบ่พี่น้องนั่น ถืกแล้วครับ ไอ้เหี้ย ถืกตะเว็นแท้มื้อนี้ เยอะ ขี้เดียนนะ มาแล้วครับ แต้มแรกเรา ดึงบักแฮง โอ้โห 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 ไอ้ดุกแน่นอน ถ้าสไตล์นี้ โอ้ เหมือน ดูพี่น้อง โดนแล้วครับผม ตัวที่สอง บ่รู้ปลาหยัง โอ้โห ติดของใหญ่ครับผม ดิ้นบักอย่างแฮงมาหั่นพุ้นล่ะ อุ้ย หลุด ไม่ หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับ พี่น้อง อุ้ย เอาบ่ทันครับผม ปลาค่อใหญ่ เบิ่งครับ ดิ้นบักอย่างแฮงเลย สวัสดีครับผมพี่น้องครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว คลิปใส่เบ็ดเฮา คลิปที่แล้วใส่มาสุดนี่ครับ คลิปนี้เฮาสิใส่ยาวไปทางพี้ครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่ง สิมีปลาอีกบ่ <laughs> หากินแต่นำห้วยนี่แหละพี่น้องครับ ช่วงนี้ เพราะว่ามันพอย่างได้แต่หม่องนี้ ขี้ไก่เดือนก็บ่ได้ก้นเองนะครับ ให้พ่อก้นให้ครับผม <laughs> มาฮอดแล้วใส่เลย ชึบ เหยื่อบ่ค่อยหมด ขี้เดือน มื้อนั้นใส่เหยื่อฮวกมาฮอดนี่อยู่เด้ ปลามันตัวงามครับ ปลาในห้วย ขี้เดือนคือมีตัวน้อยๆ แท้เนาะวันนี้ หลังละโตไปเลยครับผม โอ้ย แดดคัก แดดแฮงมื้อนี้ จะมีฝนค่ะ แดดไหม เก่าห้วยเดิม ใส่มาหลายมื้อละห้วยนี่ บ่ทันได้ย้ายไปห้วยอื่นอยู่ โอ้ย ขี้เดือนเหลือจากคลิปที่แล้วด้วยนี่ ได้คือกัน ไปครับ ลุ้นกันเบิ่งมื้อนี้ ว่าสิได้จักแต้ม ยาวๆ ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้ หกคักหมายนี่ ย่านจำเก็บเบ็ดบ่หมดอยู่เด้อครับ เบิ่ง บักอย่างหกเลย ฝั่งนี่ ลงไปใส่ก็ยากครับผม บางหม่องก็ใส่จ่อๆ กัน เบิ่ง บางหม่องก็ใส่บักอย่างห่าง ลงบ่ได้ ย่างไกลคักพี่น้อง แถวนี้ใส่บ่ได้เลย บรรยากาศครับ ยามค่ำๆ แลงๆ 5 โมงแลงครับ อีสานบ้านเฮา ผู้เพิ่นดำนาเฮ็ดนากัน ผู้ใดมีกล้าก็ได้ดำแล้วครับช่วงนี้ เฮ้ย ฮ้อน เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันครับ มื้อแลงครับพี่น้อง สิคือบ่ เบิ่งหม่องลงไปใส่ เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้ จะหม่องใดแน่ ย่านหาบ่ครบอยู่เบ็ด ไปครับ เจอกันมื้อแลงพี่น้อง ถืกบ่พี่น้องนั่น ถืกแล้วครับ ไอ้เหี้ย ถืกตะเว็นแท้มื้อนี้ เหี้ย ขี้เดียนนะ โอ้ย ปลาเข็งน้อยครับผม เอาละ <laughs> ย่างกลับเห็นถืกครับผม หมานแล้ว ตัวกำลังปน ไปครับ หนึ่งแต้ม สะสมไป ถืกบ่แถวนี้ มิดซีรี นี่หลังแรก เจอกันมื้อแลงพี่น้อง ถืกไวคักมื้อนี้ สวัสดีครับผมพี่น้อง เจอกันอีกแล้วครับ ก็หาไม้เคลียร์กัน เคลียร์เบ็ด บ่อยากก้มครับ ได้เวลายามเบ็ด โอ้ หลังแรกกับประเดิมเหยื่อหมด ทุ่มกว่าๆ ครับผม เวลาเก่าเฮา มาลุ้นกันเบิ่ง โอ้ย เหยื่อหมดซุหลังบาดนี้ มันลงใส่ยากอยู่ อึ๊บ โอ้ย เหมือน ไปครับ ถืกหลังใดไทยเมืองพี่น้อง บ่ถืกดอกนี่ มาแล้วครับ แต้มแรกเรา ดึงบักแฮง โอ้โห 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 ไอ้ดุกแน่นอน ถ้าสไตล์นี้ โอ้ เหมือน โอ้ เหยื่อหมดเกือบซุหลัง พี่น้อง ยังดีครับผม สวยๆ สวยๆ ครับ แต้มแรก แต้มแรกของค่ำคืนนี้ ลงไปใส่ยากซ้ำ ฮะ เมื่อย เสียบเหยื่อหลาย บ่ หลังนี่ มิด ขอใส่เหยื่อก่อน ดูพี่น้อง โดนแล้วครับผม ตัวที่สอง บ่รู้ปลาหยัง โอ้ ปลาค่อน้อย แต้มที่สองมาแล้ว นี่ครับ สองแต้มก็ยังดี เหยื่อบ่หลายเบ็ด ไป ไปต่อ โอ้ แถวนี้เหยื่อบ่หมดเลย โอ้ย ติดของใหญ่ครับผม ดิ้นบักอย่างแฮงว่าหั่นพุ้นน่ะ อุ้ย หลุด มี หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับพี่น้อง อุ้ย เอาบ่ทันครับผม ปลาค่อใหญ่ เบิ่งครับ ดิ้นบักอย่างแฮงเลย หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับ เบิ่ง มุ่นหมด โอ้ย เสียดายเด้ เสียดาย เบิ่ง ฟองเต็มน้ำเลยครับ โอ้ย เสียดายคัก พลาด พลาด หลุดต่อหน้าต่อตาเลยครับ โอ้ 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 มาเสียดายแท้เนาะบาดนี้ คือหลุดได้ ติดบ่คัก เสียดาย กำลังสิย่างไปเอาไหม โอ้ เสียดายพี่น้องครับ พลาดอย่างรุนแรงเลย ปลาค่อใหญ่ไหม ตัวบักใหญ่เลยครับผม ดึงเบ็ดจนจำพื้นเนาะ ดึงเบ็ดลงจนจำพื้น โอ้ พลาด ไปบ่ทันอีหลีครับ หลุดต่อหน้าต่อตาแบบนี้มันโคตรเสียดายเลยอ่ะ มันคือสิบ่กลับมากินเบ็ดอีกดอก โอ้ พลาดปลาค่อใหญ่ตัวนี้ เสียดายคัก เอา สองแต้มครับผม ก็ยังมีแต้มอยู่ดอก ค่อตัวหนึ่ง ดุกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันใหม่ครับ โอ้ เสียดายแฮงปลาค่อใหญ่ คิดนำ คิดนำเลย หลุดแบบนี้ เป็นไผก็เสียดายครับ หลุดต่อหน้าต่อตา ย่างบ่ทันฮอด หลุดก่อนเลย โคตรเสียดายอะครับผม ไปพี่น้อง เจอกันใหม่มื้ออื่นเช้า พามากู้ แล้วถ้ามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับ ยามเช้าสิมีผลงานบ่ ไปครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้องครับ ได้เวลามายามเบ็ดละ มากู้เบ็ด ตี 5 ครึ่งคือเก่าครับ เวลาเฮายามเช้าๆ โอ้ มื้อคืนเสียดายครับ ปลาค่อใหญ่หลุดต่อหน้าต่อตา มาลุ้นกันเบิ่งครับ ยามมื้อเช้า เฮาสิมีผลงานบ่ เอ้ย สองหลังแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น มิดแท้เนาะ มิดซีรี ปานทิดมีจี่บักหอยแท้ เดี๋ยวไปหาห้วยใหม่ใส่ล่ะ พี่น้อง ห้วยนี้ใส่หลายคลิปแล้ว เบิ่งในเปียงหม่องผมลงไป แต่ละหลัง โอ้ย ลงมายากกว่านี้ก็บ่ถืกให้นะเนาะ แต่ง่าไม้ครับขึ้นมา โอ้ย หลุดตัวนี้ โอ้ย เบ็ดพันๆ จังสิ ไปครับ เดี๋ยวถืกหลังใดถ่ายเบิ่งพี่น้อง นี่ก็บ่ถืก เบ็ดขาดครับผม พี่น้องครับ โอ้ย ถืกอีหยังเนาะนี่ เบิ่งครับนี่ ขาดไปเลยครับ อุ้ย เงือดแท้ละ ปลาใหญ่สิครับ โอ้ คือบ่ล่ะยามมื้อเช้า <coughs> ขาดแล้วหนึ่งหลัง ลงไปใส่ยากอยู่ไหม โอ้ย ปลาแล่นออก บ่ถืก เมื่อคืน ทางนี้พี่น้องครับ โอ้ ปลาแล่นออกเต็มเลยครับ มันบ่ถืกครับ หลังนี้ล่ะหลุดเมื่อคืนนี่ แต่ว่ามันเป็นหยัง บ่อยู่ เมื่อคืนนี่ เบ็ดก็บ่ง้างเลย หลุดเองล่ะพี่น้อง บ่ทันได้ได้ปลาจักโตอยู่ ยามมาบักไกลล่ะ งึดหลายมื้อนี้ ไป เก็บให้มันหมดก่อนครับ เดี๋ยวบ่กี่หลังนี่ บ่ถืก ได้บ่ได้เฮาก็ล้างคือเก่าแล้วครับ เบ็ด พี่น้อง สิได้อยู่ดอกมื้อนี้ บ่ได้จักโตเลยครับ ยามมื้อเช้า ไปหาหมายใหม่แล้ว คือสิข้ามไปใส่ฝั่งนั้นเนาะ แปนเอิดเติด โอ้ พลาดตั้งมื้อคืนล่ะ มาพลาดยามมื้อเช้าอีก <laughs> ขี้ร้ายคักพี่น้องคลิปนี้ สองตัวครับผม ถือว่ามาออกกำลังกายยามมื้อเช้าก็แล้วกัน ย่างกู้เบ็ด เบ็ด 40 หลัง อ่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ มื้อนี้ขออภัยครับ ยามมื้อเช้าบ่ได้จักตัว ได้แต่มื้อคืนนี่ล่ะ สองตัว กับตอนใส่ตัวหนึ่งเนาะ เป็นสาม <laughs> ขี้ร้ายคักอยู่ อยากใส่นำไฮ่นาเพิ่นอยู่เด้ แต่ก็ย้านเพิ่นแพงครับพี่น้อง <laughs> ถ้าเป็นนาแถวๆ นาพี่น้องเจ้าของนี่ก็สิใส่อยู่ อันนี้มันบ่แม่นครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สิไปใส่หมายใดก็ติดตามกันเบิ่งพี่น้องครับ ใส่อยู่นี่มาหลายมื้อแล้ว ถ้าบ่มีหม่องใส่ก็สิกลับไปใส่ฝั่งพุ้นล่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง สวัสดีครับ